พูดมากยัดมาสัตตอนก้าวรหล่าชะฮะกนเลยพูดมากอ่ะทำไมมันคนที่พูดยากอ่ะสงสัยใจกูลูก่ายัดแม่ต้องโดนสิงกูลูบหน้าและไอเฮียมแนใจไปเล่นพองเข้าเดือดถึงตากูเล่นบ้างเกบปามกลับไปเล่นบองแล้วไม่ต้องคล้องเลยโดนกูเล่นหน้ากูอยากจะรู้ว่าลามสวยแล้วคุยอะไรคำสวยแล้ว ล้านนี่มึงเป็ดฟอยถูกไหมบาร์นี้คงดาวกันถูกว่าได้แค่ฟอยดูดไอซ์ดมึงไม่ได้ดังเพราะเพลงมึงดังเพราะด่าคนอื่นอ๋อวิวกูวันละล้านเฉลี่ยมึงวันละหมื่นอ๋อก็ถูกที่วิวมันไม่ได้วัดถึงคุณภาพแต่ว่ามันพอจะบอกได้ว่ามึงกับกูอยู่ <c oughs> ยห่างกันคน <c oughs> ละชา <c oughs> แม่แรปไปดีทำไมต้องเออะอะทั้งวงการครูมึงเกะกะโดนเด็กใหญ่รุมเจ็บปะอยู่หน้าเฟซทำไมชมเน็บอะที่มึงดิดก็ยังไม่เจ็บนะมีแบบแรงแรงกว่านี้ปะนี่ยังโอบมาแล้วนะคะที่มึงต้องการคืออย่างนี้ แรงที่เจอหน้ามึงแล้วมีมาลายาิาอยากได้เพลงที่กูเลยต้องปล่อยสัตหงออกมาอาละวา,ข,าข้าใสข้างงะเดินแผ่นดินกำปนากูอยู่บนสูงพุดของห่วงโซ่มึงต้องตายเป็นธรรมชาติเ<า>พื่อนพอน้องพี่ที่เขาเคยฝากฝังมีมึงเป็นเหมือนพี่ชายแต่ว่าสุดท้ายมึงก็ยังหักหลังออขอโทษนะนุ้ยไม่มีทางให้กลับหลังชีวิตมึงหลังจากนี้จะเป็นกูเองที่เป็นคนจัดสรรหอ มึงรู้กูไม่เคยอยากจะดิสไม่เคยอยากพิมพ์อยากโพสไม่อยากอะไรเลยซักนนิดกูรู้เป็นเกมของมึงที่มึงแค่อยากจะดังแค่อยากจะติดเพราะแท้แค่มึงทำเพลงกากๆเดอะรัตสมีกูโกรบมึงมิด on fire มึงคิดได้ดีก่อนพูดถึงพระเจ้ามึงพูดถึงอิลสลิกกูถามจริงจริงมึงเคยชนะเปล่าจะพี่กูไม่ต้องมาโยบพีดไอสัตว์เพราพี่กูบอกมึงแม่งเย็นลถทีเหี้ยถอยหนุย ลูกสมุนทั้งหลายนะผมอยากจะบอกว่าอยากจะแรปตามอยากจะอะไรเอาเป็นไอดอลด้านการแรปเนี่ยไม่มีผิดนะแต่นี้ใส่สันดานนะอย่าเอามาแค่นั้นเองนะและตอนนี้จะเปลี่ยนฝ่ายก็ยังไม่สายไปนะเอดียินดีต้อนรับนะทุกคน,น,กคนเพราะคุณรู้อยู่แล้วใครชนะมอฟัก